เราจะมาพูดคุยกับคุณนูรอ โซมณีสเตปเป้นะครับ เจ้าของและผู้ก่อตั้งแบรนด์ Blue Elephant ครับ สวัสดีครับคุณนูรอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติสละเวลาพูดคุยกันทราบว่าธุรกิจรัดตัวพอสมควรเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋ อยินดีค่ะยินดีจะไปเตรียมตัวจะไปโจเบิร์กโจฮันเนสเบิร์กค่ะ
อ๋อเหรอครับไป
ค่ะ
represent อาหารไทยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ดิฉันอาหารไทยค่ะทาง DTEP เป็นคนเชิญไป
โอ้ครับ
เรียกชื่อยากเหมือนกัน
ครับตอนนี้ก็ที่เรียกว่าวิ่งงานหลายงานเลยทีเดียว
ค่ะค่ะวิ่ง
ครับผม ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยทางแบรนด์ Blue Elephant เนี่ย อยู่ในวงการร้านอาหารไทยมา30กว่าปีแล้วใช่ไหมครับคุณรอ
32 ปีแล้วค่ะ
32ปีตอนนั้นที่เปิดครั้งแรกเปิดที่บรัสเซลเนี่ยกับสามีเนี่ยคิดว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้ไหมฮะ
จริงๆก็ไม่คิดค่ะก็มาเล่นเป็น hobby ที่เปิดเล่นๆค่ะเปิดแบบว่าเหมือน กับหุ้นส่วนคนไทยอีกสองท่าน
เป็นงานอดิเรกด้วยซ้ำไป
ไปอันนี้เด็กไปเปิดมาที่แรกก็40ที่นั่งนะคะพอได้6
ครับ
เดือนหลังนี้ก็ย้ายไปขยายไปถึง120ที่นั่งเพราะว่าลูกค้าล้นร้าน
โอ้โหครับครับตอนนั้นนี่เราใช้ชื่อว่าแบรนด์ว่า Blue Elephant เลยป่ะฮะ
Blue Elephant เลยค่ะชื่อนี้เลยค่ะแล้วก็
อ๋อ
พอหลังจากนั้นเราก็ขยายสาขาไปที่ลอนดอน
ครับ
ที่ลอนดอนก็ตอบรับดีมาก
มีที่มาที่ไปยังไงในการใช้แบรนด์นี้ครับเพราะตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าจะศึกษาเรื่องการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องศึกษาจาก Blue Elephant
โอ้อันนี้ดิฉันขอบอกว่า เราเป็นทีมเวิร์คค่ะ
ครับ
เรามากันเป็นทั้งทีมคือสามีดิฉันก็เป็นผู้บริหารส่วนตัวดิฉันเองเป็นเชฟค่ะเป็นเชฟที่ดูแลทางอาหารทั้งหมดค่ะ
ครับ
แล้วก็ดูแลพนักงานที่เป็น Head Chef Executive Chef อะไรพวกนี้ค่ะ
ครับผมตอนนั้นที่คิดตั้งชื่อนี้เห็นบอกว่ามีเบื้องหลังสามีเป็นคนตั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆสามีเนี่ยเมื่อก่อนที่จะเป็นBlue Elephant ที่เป็นทำ antique มาก่อนแล้วแกรักเมืองไทยมาก
อ๋อครับครับ
รักเมืองไทยมากแล้วก็แกเอาสัญลักษณ์ของช้างเมื่อก่อนสยามเนี่ยเป็นสัญลักษณ์เป็นธงชาติที่เป็นช้าง
อ๋อมีช้างอยู่ตรงกลางใช่
ใช่เพราะ blue ก็เป็นสีของธงชาติเหมือนกันค่ะ
อ๋อฮะฮะ ก็เลยเป็น
ค่ะ
Blue Elephant หรือว่าช้างสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับตอนนั้นที่ก่อตั้งนี่เราใช้เงินทุนลงทุนสูงไหมฮะ
ไม่สูงค่ะประมาณ1,500,000 บาทไม่ผิดบ้าง
อ๋อก็คือร้านแรกที่เราเปิดตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะตอนนั้นร้านเล็กๆค่ะร้านเล็กๆแค่40ที่นั่ง
แล้วเราขยับมาเป็นสาขาที่สองสามสี่ได้ยังไงครับเห็นโอกาสในการทำธุรกิจยังไงฮะ
ก็พอดี คือพอรู้ว่าอาหารไทยนี่น่ามีคนชอบมากขึ้นโดยเฉพาะที่ลอนดอนลอนดอนเป็นเมืองใหญ่แล้วก็มีคนมีต้องนักท่องเที่ยวเยอะแล้วเป็นเมืองที่น่าจะมี
ครับ ครับ
คนที่น่าจะกินอาหารไทยเอเชียมากขึ้นร้านที่สองที่ไปเปิดก็คือที่ลอนดอน
อืม
พอเปิดที่ลอนดอนประสบความสำเร็จมากก็ขยายไปที่เขาเป็นเสร็จแล้วไปปารีส
โอ
แล้วตอ้นนี้ success มากที่ปารีส
เรียกว่าที่ปารีสที่เป็นสาขาที่ success ที่สุดเลยป่ะฮะณตอนนั้น
ถ้าตอนนั้นลอนดอนค่ะลอนดอนแล้วก็ปารีส
อ๋อฮะฮะฮะ
แล้วถามว่าถ้ามาปัจจุบันนี้จะบอกว่าเป็นประเทศไทยค่ะ
อ๋อเป็นประเทศไทยจริงๆแล้วประเทศไทยนี่เปิดช้ากว่าคนอื่นก็เพื่อน
ชาติอื่นก็จะเป็นประเทศที่บอกว่ามีชาวต่างชาติมา เยอะมากเพราะ 75% ลูกค้าของเราเป็นชาวต่างชาติ
อืม
25% เป็นคนไทยเพราะฉะนั้นจะบอกว่าที่ประเทศไทยเนี่ยชีวิตวิถีชีวิตวุ่นวายมากทั้ง cooking school ทั้งร้านอาหาร
<laughs> ครับ
ลูกค้าดีมากค่ะโดยเฉพาะชาวเอเชีย
ครับตอนนั้นที่เราเปิดในต่างประเทศเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะกลับมาเปิดในประเทศไทยหรือเปล่าฮะตอนแรก
เมื่อก่อนเราก็เคยเปิดไปทีแล้วนะคะเป็นร้านอาหารแถวรัชดาชื่อเจ้าคุณวังแก้ว
ๆอ๋อ อ๋อครับ
เราเคยทำมาแล้วค่ะ
ครับ
แต่นี้พอสักพักหนึ่งสามีดิฉันกับ ตัวดิฉันเองกับหุ้นส่วนก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะมาเปิดที่เมืองไทยตรงที่แอเรียที่คน มาสะดวกสบาย
ครับครับ
เลยมาเปิดที่บลูและได้มีโอกาสได้ Blue Elephant เนี่ยตรงหน้าตึกไทยซีซี
อืมโอ้นั่นบ้านสวยเลยนะฮะหลังนั้น
บ้านสวยก็ต้องขอบคุณ ตึกไทยซีซีที่ให้โอกาสกับ Blue Elephant ได้มาทำธุรกิจร้านอาหารไทยและบ้านที่สวยงาม
อืมเอ๊ะ Blue Elephant ที่เมืองไทยนี่เปิดมานานหรือยังครับ
11 ปีแล้วค่ะ
อืม11 ปีแล้วก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของถนนสาทรเลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็มี VIP เยอะมากอย่างเรารับเมื่อ ไม่นานมานี้เองก็เป็น Princess Martin ซึ่งเป็น Queen ไปแล้วค่ะ
อ๋อครับครับ ก็มาเยี่ยมเยียนที่ร้านแล้วก็มารับประทานอ๋อเยี่ยมเลยฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าครอบครัวของคุณนูรอสมมณีนี่ก็เป็นครอบครัวที่ทำอาหารมาก่อนใช่ไหมฮะ
อันนี้มีที่ร้าน ใช่ค่ะ พี่สาวดิฉันกับแม่พี่สาวที่เคยมีร้านอาหารในตลาดก็เหมือนร้านขายข้าวแกงข้าวผัดเลยขายข้าวแกงราดแกงอะค่ะเมื่อก่อน
อืม
ดิฉันก็คลุกคลีกับพี่สาวทำอาหารช่วยเขาที่บ้านกับตอนเด็กๆค่ะ
ครับครับแล้วทำไม แม่ค้าขายข้าวแกงตัวเล็กๆคนหนึ่งถึงได้สามารถก้าวไปต่างประเทศแล้วก็เปิดร้านในต่างประเทศได้ล่ะครับ
จริงๆจริงๆอาจจะเป็นความฝังใจว่า เคยทำอาหารมาแล้วก็จริงๆดิฉันชอบอะไรที่เป็นดีไซน์ชอบทำอะไรที่สวยงามแล้วก็ชอบ
ครับ
มันดิฉันไม่ได้ทำอาหารอย่างเดียวคือดิฉันว่าอาหารมันน่าจะเป็น เหมือนปัจจุบันนี้อาหารได้เป็นเหมือนดีไซเนอร์ด้วยเพราะว่าจริงๆว่าคุณต้องดีไซน์จานให้สวยงามแล้วก็
อ๋อ ครับ
อาหารประณีตวัตถุดิบอย่างดีให้ลูกค้าได้รับประทาน
ครับ อืม ครับ
คุณถึงจะไปได้ไกลไม่ใช่ทำอย่างเดียว
อืม มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศก่อนที่จะคิดเปิดร้านอาหารไทยใช่ไหมฮะ
อ๋อดิฉันพอดีดิฉันไปศึกษาที่ต่างประเทศพอดีพี่ชายดิฉันเรียน hotel management อยู่ที่นั่นแล้วตัวดิฉันเองก็ไปเรียน
อ๋อ
French cuisine 1 ปี
ครับครับ
แล้วพอดีมีความชอบทางด้านอาหารเลยสามีเลยเปิดร้านให้เป็น hobby
อ๋อก็เรียกว่าพอดีเหมือนกับเรียกว่าบุพเพสันนิวาส
ใช่ไปเจอเขาที่ต่างประเทศแล้วพอดีเขาก็เปิดให้เป็น hobby แล้วก็
ครับ
เมื่อก่อนที่เป็นเชฟคนก็บอกเขาก็มองว่าเอ๊ะเป็นเชฟไม่ค่อยดีปัจจุบันนี้นะคะวิชาชีพที่เป็นเชฟอะถือว่าเป็นวิชาชีพที่มีเกียรติมากค่ะ
อืม จริงๆแล้วต้องบอกว่าณจุดนั้นทำให้เราสามารถจะเปิดร้านอาหารไทยได้แล้วก็ประสบความสำเร็จมองแม่ค้าพ่อค้าที่เขายังขายข้าวแกงอยู่ในอดีตจนปัจจุบันเขาก็ยังคงขายข้าวแกงอยู่เราคิดว่าเขาเหล่านั้นสามารถจะก้าวไปแบบเราได้ไหมฮะ
ก้าวได้ค่ะก้าวได้แต่ว่าเขาต้องมีอะไรนะคะมี concept ที่ดีมี อะไรพูดไงดีมีก็จะมี background มีคน concept ที่ดีแล้วมีคนสนับสนุนเขาเขาจะไปได้ดีเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าคุณไม่มีคนสนับสนุนคุณคุณก็ไปไม่ได้ไกลมันอันนี้มันต้องมี
อืม
เหมือนเชื่อว่าได้เป็นดวงชะตาหรือว่าอะไรสักอย่างที่ช่วยเหลือเขาด้วยเลยค่ะ
<laughs> ครับ อืมครับตอนที่เราเปิดปั๊บแล้วก็สามารถขยายไปที่ลอนดอนเข้าสู่ปารีสได้นี่
ค่ะ
ตอนนั้นได้ทำเครื่องแกงสำเร็จรูปขายเป็นแพ็กเกจหรือยังฮะ
เครื่องแกงนี้เราทำพร้อมกับเปิด Blue Elephant ที่กรุงเทพค่ะเพราะเราเปิด cooking class เพราะฉะนั้นเรามีลูกค้าที่เป็นนักเรียนที่มาทำอาหารนี่ก็
ครับ ครับ
อยากได้เครื่องแกงเราคิดว่าเราทำเครื่องแกงพร้อมๆกับส่งไปสาขาที่เรามีอยู่เพื่อให้
อืม
keep standard ของอาหารที่เราทำอยู่ค่ะ
ปัจจุบันนี้เรามี Blue Elephant ทั้งหมดกี่ร้านครับ
จริงแล้ว11 สาขาค่ะ
ทั่วโลกเลยไหมฮะหรือส่วนใหญ่อยู่ในยุโรป
อยู่ในยุโรปค่ะยุโรปแล้วก็อยู่ที่ดูไบอยู่ที่ยุโรปเนี่ยแหละค่ะไม่ Middle East
เรามองยังไงว่าเราควรจะไปเปิดในเมืองไหนเราใช้หลักเกณฑ์หรือว่าเราดูแล้ว มีโอกาสยังไงฮะ
ถ้ามันมีโอกาสนะคะถ้าที่เรามีโอกาสเนี่ยอย่างสมมติที่เมืองจีนเซี่ยงไฮ้หรืออะไรแล้วแต่ถ้าเรามีโอกาสญี่ปุ่นถ้ามีใครมาให้เราดูตลาดว่าเราควรจะเปิดไหมเราศึกษาดูทีเวิร์ที่ฉันศึกษาดู
ครับ
เราก็น่าจะไปทำค่ะ
อืม เรามีวิธีการมองยังไงว่าร้านนี้ควรจะเปิดที่นี่หรือว่าร้านนี้เปิดแล้วน่าจะประสบความสำเร็จ
อันนี้มุมมองนี้นะคะมันต้องอยู่ที่เมืองด้วยค่ะเมืองถ้าอย่างเมืองที่มีคนเยอะมีนักท่องเที่ยวเยอะเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะไปได้ดีกว่าเมืองที่เงียบๆอะค่ะ
อืม แต่ว่าร้านอาหารไทยต้องบอกตรงๆว่าในต่างประเทศนั้นมีเยอะมากใช่ไหมครับคุณนุรอฮะ
ใช่ใช่มีเยอะมากมีการแข่งเราดิฉันไม่ถือว่าเป็นการแข่งขันนะคะ
ครับ
ในความรู้สึกของดิฉันน่าจะเป็น support ให้ร้านอาหารเราขายดีขึ้นเพราะว่าร้านแต่ละร้านมี concept ไม่เหมือนกัน
อืมผมเห็นแม้แต่ในลอนดอนเองปัจจุบันก็มีมากใช่ไหมฮะ
มีมากมายเลยค่ะ
ตอนนั้นที่เราเปิดครั้งแรกในลอนดอนนั้นมีเยอะหรือยังฮะ
ตอนนั้นมีอยู่4 ร้านเองค่ะ ยังไม่เยอะ
ตอนนี้น่าจะเป็นหลักหลายสิบล้านแล้วมั้งฮะ
โอ้โหมาน่าจะเป็น60-70 ล้านหรือ100 ล้านแล้วมั้งคะ
ทำไมเราถึงยังคงอยู่ได้ในขณะที่มีจำนวนร้านอาหารไทยเปิด
หนึ่งข้อหนึ่งนะคะเรารักษาคุณภาพ quality product อันที่สองแล้วก็เป็นมันมาทุกอย่างมันบรรยากาศ atmosphere มันมาทุกเรื่องค่ะ
ครับ
ร้านสาขาใหม่ของ Blue Elephant นี่อยู่ริมแม่น้ำที่แม่น้ำแทมที่ลอนดอน
โอ้โห ครับ
ก็เป็นร้านที่สวยงามเพราะฉะนั้นบรรยากาศก็สำคัญอาหารก็สำคัญการต้อนรับมันไม่ใช่เฉพาะอาหารอย่างเดียวอาหารอร่อย
อืม
บรรยากาศไม่ดีการต้อนรับไม่ดี
ครับ
ลูกค้าก็ไม่ไปละค่ะมันยากนิดนึง
ครับ บางคนทำแค่ร้านเดียวสาขาเดียวก็บริหารจัดการยากแล้วคุณนุรอมีการบริหารจัดการยังไงที่ให้พนักงานทุกคนที่อยู่ในทุกสาขาดูแลลูกค้าเหมือนกันนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วก็มีการ train มีแต่ Management แต่ละสาขาก็มีการ train มีการประชุมการสื่อสาร communication อันนี้คำว่าcommunication นี่สำคัญมากเพราะการสื่อสารระหว่างเรากับผู้บริหารแต่ละสาขาการไปเยี่ยมเยียน
ครับ
ถ้าดิฉันไม่ไปสามีก็ไปกันทุกเดือนบินกันทุกเดือนค่ะ
โอ้โหฮะฮะ ก็เรียกว่าใกล้ชิดกับพนักงานตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ต้องใกล้ชิดค่ะเพราะสาขาที่แบบว่าถ้าบอกประเทศที่ต้องดูแลมากที่สุดคือประเทศไทย
อ้าวทำไมเป็นประเทศไทยล่ะฮะประเทศไทยน่าจะคุยง่ายเพราะภาษาเดียวกันหมด
ประเทศไทยนี่ ลูกค้านี่มีอาหารให้ทานมากมายหลากหลายหลายร้านอาหารไทยทุกร้านก็อร่อยทุกร้าน
<laughs> ครับ ครับ
ไม่ใช่เฉพาะร้าน Blue Elephant
ครับ
เพราะฉะนั้น Blue Elephant ต้องเน้นวัตถุดิบที่หนึ่งข้าวปลอดสารพิษข้อที่สองอย่างเนื้อนี่เนื้อมาจากซื้อเนื้อสันกำแพง
อืม อืม
ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นที่มาที่ไปของวัตถุดิบของโครงการหลวง
โอ้โหครับครับ
คือเราก็ต้องดูวัตถุดิบคุณภาพทุกๆอย่างต้องมาให้ดีเพียบพร้อมเพราะเมืองไทยเป็นเมืองที่แบบว่าลูกค้ามีคู่แข่งอย่าว่าคู่แข่งเลยแบบมีร้านอาหารให้เลือกทานมากมายเพราะฉะนั้น
อืม
Blue Elephant ที่กรุงเทพต้องทำให้ดีที่สุด
อืมทำไมเราถึงมาเปิด Blue Elephant ที่เมืองไทยที่หลังกว่าสาขาอื่นๆล่ะครับ
จริงๆก็จริงๆ
คนไทยเขาน้อยใจไหมฮะว่าทำไมเปิดช้าจัง
เราหา เปิดช้าพอดีเราหาสถานที่ที่เหมาะไม่ได้ค่ะเพราะเอิญโชคดีทางไทยซีซีให้โอกาสกับ Blue Elephant ถึงว่าได้ที่ร้านที่สวยงามแล้วก็
อืม
ทำให้ร้านตรงสาทร area ที่เป็นบ้านที่สวยขึ้นเลย
อืมตอนนี้เวลาส่วนใหญ่ก็คงจะอยู่ที่เมืองไทยสิครับถ้าอย่างนั้นเพราะเรามีสกูลด้วย
ตอนนี้ฉันยังอยู่ประเทศไทยประมาณ20วันอีก10วันก็เหลือจะไปภูเก็ตหรือจะไปลอนดอนหรือจะไปบรัสเซลส์เพราะเรา
อ๋อ
ทำอาหาร ready to eat ที่บรัสเซลส์เรามีเวิร์กช็อป ไม่อยากจะเรียกโรงงานเล็กๆซึ่งทำอาหารส่งตามซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ส่งขึ้น
ครับ
flight บรัสเซลส์กรุงเทพการบินไทยด้วยเล็กๆไม่ว่าเพราะนั้นดิฉันก็ต้องบินไปช่วยชิมอาหารให้น้องๆว่าโอเคมันถูกต้องไหมถ้าผิดสูตรหรือคอยไปดูแลน้องๆ
โอ้โห คือเรื่องของการทำอาหารเนี่ยผมสังเกตว่ามันมีรายละเอียดเยอะเพราะพวก
ให้รู้สึก ค่ะ
recipe หรือว่าส่วนผสมเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อนแล้วก็ sensitive คุณนุเราะมีวิธีให้มันผสมผสานกลมกลืนเหมือนกันทุกๆที่ทุกๆสาขายังไงอะฮะ
ก็ โดยเฉพาะเราส่ง recipe การ train พนักงาน ตอนให้เชฟต่างๆแล้วก็
ครับ
สูตรแล้วก็เครื่องแกงสมุนไพรที่ส่งให้เราทำ exactly รูปภาพที่ส่งนั้นรูปเป็นอย่างนี้นะคะอาหารต้องแบบนี้มีการ train ค่ะการ train ตลอด
อืม เรามีครัวกลางที่ส่งวัตถุดิบเลยไหมฮะเหมือนกันหมดทั่วไปทั่วทั่ว
ทีนี้ก็ต้อง อ๋อมีค่ะมีค่ะมีดิฉันสาทรแล้วก็ที่โรงงานที่นวนครส่งเครื่องเทศเครื่องแกงส่งไปให้
อ๋อครับครับโอกาสในการเปิดตลาดของร้านอาหารไทยในต่างประเทศนี่มันยังมีที่เหลือว่างอีกไหมครับ
โอ้มีเยอะมากเลยค่ะอย่างดิฉันเพิ่งกลับมาจากบราซิลนะคะบราซิลเซาเปาโลก็เป็นตลาดหนึ่งที่คนไทยน่าจะไปนะคะ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ที่โจเบิร์กที่โจฮันเนสเบิร์กที่เคปทาวน์ที่อะไรพวกนี้น่าจะมีโอกาสเยอะคน
ครับ
โลกเรานี้กว้างกว้างใหญ่มากมายน่าจะมีหลายที่ที่คนไทยควรจะไปโดยเฉพาะที่เซาเปาโลนะคะที่บราซิลเนี่ยคนไทยสามารถอยู่ได้3
<laughs> ครับ ครับ
เดือนโดยไม่ต้องมีวีซ่า
อ๋อครับครับผมเพิ่งทราบเหมือนกัน
อันนี้เพิ่งฉันเพิ่งกลับมาเพราะท่านทูตเป็นคนเชิญไปโปรโมทอาหารไทยที่ เซาเปาโล
ครับ
นี่อยากแนะนำคนไทยถ้าอยากไปเปิดยังมีตลาดที่ตรงนี้ค่ะที่คุณไปเปิดได้
อืมบางคนบอกว่าจะแนะนำคนอื่นไปเปิดนะคุณโนรอไปเปิดเองก็ไม่มีใครกล้าตามไปแข่งแล้ว
อ๋อไม่แข่งถือว่าแข่งนะคะถือว่าเราจริงๆแล้วตอนที่ฉันไปทำอาหารที่เซาเปาโลก็ได้มีสมาคมร้านอาหารไทยต่างๆมา
<laughs> ครับ ครับ
support ดิฉันด้วยซ้ำไป
อืม
แล้วเราได้แลกเปลี่ยนวิชากันจริงๆแล้ว
ครับ
อย่างที่ดิฉันจะไปโจเบิร์กเนี่ยโจฮันเนสเบิร์กเนี่ยก็ไปแลกเปลี่ยนกับเชฟอื่นระหว่างอาหารไทยกับอาหารต่างชาติเราจะมาผสมผสานกันยังไงเราจะมาช่วยเหลือกันยังไงคุณจะใช้สมุนไพรของไทยไหม
ครับ อืม ครับ อืม
โปรโมทอาหารสมุนไพรไทยให้กับชาวต่างชาติได้เรียนรู้
อืมทำไมแบรนด์ Blue Elephant ถึงได้ดังระดับโลกขนาดนี้ครับ
ดิฉันว่า เป็นเราทำมานานแล้วเราก็ระมัดระวัง ทุกวิถีก้าวไม่ให้ผิดพลาดในการทำอาหารหรือว่าทุกๆเรื่องไปค่ะ
อืม
คือ keep concept ไว้ให้คงเดิมค่ะ
ครับครับเพราะจริงๆแล้วก็ต้องเรียนตามตรงว่าร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารไทยในต่างประเทศก็มีเยอะมากแล้วก็บางร้านก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ดังเท่า Blue Elephant
ก็ดิฉันจะบอกว่าจริงๆแล้ว ข้อแรกนะคะ Spirit Teamwork คุณมาทั้งทีม
ครับ
เราจะดังได้คนเดียวไม่ได้เราต้องมีทีม support เพราะฉะนั้นดิฉันต้องขอบคุณน้องๆพวกเชฟ
ครับ
ที่อยู่กับดิฉันทุกคนที่ช่วยดิฉันรับดิฉันสอนไปอะไรไปกับน้องเขาก็ทำตาม
อืม คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าผมอ่านข้อมูลก่อนจะคุยกับคุณนูรอเนี่ยคุณนูรอนี่น่ารักมากบอกว่าตัวเองนั้นบริหารจัดการธุรกิจไม่ค่อยเก่งเก่งอย่างเดียวในการทำอาหารแต่มีทีมเวิร์คที่ดีเรามีวิธีการสร้างทีมเวิร์คเพื่อให้ทำงานแทนเราได้ยังไงอะครับ
เราก็เหมือนนะคะเราก็ให้คือจริงๆแล้วคนประเทศคนไทยหรือว่าคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยไม่ต้องมีพระเดชพระคุณต้องมีใจให้น้องเขาด้วย
อื ม
คือไม่ใช่เลี้ยงเขาด้วยเงินก็เลี้ยงเขาด้วยใจด้วยค่ะ
ครับครับ
อันนี้สำคัญมากเลย
ครับ
โดยเฉพาะเขาอยู่ต่างค่ะ
ในวิถีชีวิตการบริหาร บุคคลของคนไทยกับต่างประเทศนี่ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
นี่เหมือนก็คล้ายๆคลึงกันค่ะถ้าคนต่างประเทศเนี่ยเราให้ใจเขาเรา เชื่อเขาว่าเขาทำได้เด็กสมัยใหม่นี้จะเก่งนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อใจเด็กสมัยใหม่แล้วก็คอย
อืม
control อยู่ข้างหลังว่านี้แนะนำวิธีนี้วิธีนั้นไม่ถูกต้องเรา
อืม
ต้องสอนคอยดูแลเขาใกล้ชิดนะคะ
อืมครับ
คือเราคือตัวฉันเองกับสามีก็เดินทาง ทุกไปทุกที่คอยดูแลพนักงานค่ะอย่างใกล้ชิด
อืม ครับเอ๊ะส่วนใหญ่พนักงานจะเป็นคนไทยใช่ไหมครับตามร้านต่าง
ทุกสาขาจะมีคนไทยอยู่ค่ะเพราะว่าเราเป็นคอนเซ็ปต์เราอาหารไทยเพราะนั้นไม่จะเป็นแม่ครัวพ่อครัวหรือคน
ๆอ๋อ
service จะต้องมีคนไทยอยู่
ผมเห็นร้านอาหารในต่างประเทศหลายร้านเหมือนกันที่เจ้าของร้านเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ใช้คนต่างชาติเป็นเชฟอันนี้มันไม่ได้ทำให้เสียรสของร้านอาหารไทยใช่ไหมฮะ
ดิฉันจะบอกให้นะคะดิฉันสอนชาวต่างชาติไปเยอะมากเป็นชาวบราซิลชาวจีนเป็นมาเป็นเชฟนะคะ
อืมครับ
เพราะ จริงๆมันก็ไม่เสียทำให้ประเทศไทยได้ขายวัตถุดิบของไทยแกงเครื่องแกงเครื่องเทศได้เยอะมากขึ้นอันนี้
อืม
อย่าไปต่อต้านเขาแต่เขาอาจจะมีวิธีที่ผิดเพราะฉะนั้นทางสถานทูตไทยที่ต่างประเทศอ่ะเขาน่าจะทำการ
ครับ
training พวกเชฟพวกนี้ให้มากขึ้น
อืม ทุกวันนี้เดินทางต่างประเทศบ่อยๆ เห็นความแตกต่างยังไงของการทำร้านอาหารไทยกับร้านอาหารต่างชาติบ้างไหมครับเพราะว่าเราเองก็พยายามที่จะให้ครัวไทยสู่ครัวโลกแต่ว่าในต่างประเทศเองเขาก็บอกว่าร้านอาหารอันดับหนึ่งที่คนชอบทานยังไม่ใช่อาหารไทยจะเป็นอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นซะเป็นส่วนใหญ่
ไม่จริงค่ะปัจจุบันนี้อาหารไทยนะคะอย่างซีนนโกนี่เขาได้โหวตมาคือ มัสมั่นเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
อ๋อ ฮะฮะ
ต้มยำกุ้งอันดับ8นะคะ
อืม
ส้มตำเรื่องจะอันดับที่46
ครับครับ
เพราะฉะนั้นอาหารผัดไทยก็ยังมาอันดับต้นๆเพราะฉะนั้นอาหารไทยไม่ได้เป็นอาหารที่ได้จากชาติอื่น
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ Blue Elephant และตัวดิฉันเองเนี่ยทำอาหารดีไซน์ไปด้วยทำ fine dining
อืม
fine dining คือจริงๆคนยังไม่เข้าใจว่าคำคือทำอาหารไทยให้มีวิธีทานที่หรูขึ้น
อ๋อครับเคยเป็นยังไงฮะ
จากอาหารที่ธรรมดาทำให้ดู luxury ขึ้นทำให้ครัวไทยเราได้ไปสู่ครัวโลก
ครับ อืม เหมือนกับเพิ่มมูลค่าหรือว่า value added เข้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อันนี้แน่นอนค่ะ
อืมครับมีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรไหมครับที่จะทำให้ร้านอาหารไทยหรือว่าอาหารของเรานั้นมันยังไม่เป็นระดับโลกเท่าที่คุณนูรอเห็นตอนนี้
ดิฉันก็ได้ว่าน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาคือทางอาจจะเป็นการส่งวัตถุดิบที่ออกมาต่างประเทศมีปัญหานิดนึงอย่างสมุนไพรไทยบางทีเข้าประเทศนี้ไม่ได้เข้าประเทศนั้นไม่ได้เข้ายุโรปไม่ได้นี่ก็จะมีทำให้รสชาติอาหารไทยมัน
ครับ ครับ
drop ไปนิดนึง
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ดิฉันอยากจะแนะนำเชฟสมัยใหม่ที่ไปเปิดร้านอาหารเปิดใจกว้างนิดนึง
ครับ
อาจจะใช้ของแช่แข็งอย่างใบมะกรูดแช่แข็งคุณอย่าไปคิดว่ามันไม่อร่อยมันก็ใช้ได้
อืม อืม
ทำให้ช่วยคนที่เขาส่งออกมีได้รายได้เพิ่มมากขึ้น
อืม มีเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโลกมีเรื่องของการค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นหรือแม้กระทั่งวิกฤตที่ร้านส่วนใหญ่ของคุณนูรอก็อยู่ที่ยุโรปมันมีวิกฤตยูโรโซนนี่มีผลกระทบไหมฮะ
ก็มีค่ะถ้าเกิดมีเรื่องแล้วก็มีการมี economy มันไม่ดีก็ทำให้ร้านอาหารก็การยอดขายมันก็แย่ก็ลงแต่ก็มีหลายร้านจากหลายๆร้านก็มา support ร้านของเราได้ยังโอเคอยู่ค่ะ
อืม
สำหรับ Blue Elephant เอง
ก็ถือว่าสามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นการลดความเสี่ยงใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะในเมื่อเรามีสาขาหลายสาขาเราก็ช่วยสาขานี้ช่วยสาขานั้นช่วยกันอยู่ค่ะ
อืมครับ ภาครัฐมีส่วนสนับสนุนมากพอสมควรไหมครับเห็นในช่วงประมาณสัก5 ปี10 ปีนี้แบรนด์ Blue Elephant เหมือนเป็นตัวแทนของยี่ห้อของคนไทยไปแล้วตอนนี้
โอ้ยก็ขอบคุณทางภาครัฐที่พูดว่าภาครัฐนี่ได้เชิญดิฉันเมื่อเพิ่งกลับมาจากอเมริกาเหมือนกันไปสอนที่Le
ครับ
Cordon Bleu ที่ US ที่ลอสแอนเจลิสค่ะที่ปาซาดีนาเพราะนั้นทางภาครัฐนี่ช่วยคนไทยเยอะช่วย
อ๋อ ครับ
ร้าน Blue Elephant และสาขาของคนอื่นด้วยไม่ใช่เฉพาะ Blue Elephant ให้ไปโด่งดังอาหารไทยต่างประเทศ
อืมครับดูเหมือนว่าตอนนี้ Blue Elephant จะติดลมบนไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ฉันก็ขอบคุณนะคะ ฉันก็ไม่ทราบว่าก็คิดว่าร้าน Blue Elephant ก็เป็นร้านอาหารไทยหนึ่งใน
ครับ
สาขาที่ทำให้ ชาวต่างชาติรู้จักอาหารไทยมากขึ้น
เรามีวิธีที่จะทำให้แบรนด์ Blue Elephant นั้นอยู่ในมาตรฐานสูงๆแบบนี้ในระยะยาวยังไงครับ
เราก็มีการประชุมเราคิดว่าใน concept ของเราน่าจะเป็น concept ที่ทำให้ดีขึ้นมีกฎระเบียบการวางแผนการทำอาหารการเปลี่ยนแปลงตามเหมือน
ครับ
ไทย cuisine เนี่ยนะถ้าปัจจุบันนี้คนหันมากินออร์แกนิกทานออร์แกนิกมากขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณต้องพยายามรู้จักเทรนด์ใหม่ว่าวันช่วงนี้เขาจะทานอย่างนี้นะเราต้องทำไปเราต้องไปตามโลกค่ะ
ครับ อืมคือว่าต้องมีการติดตามข้อมูลข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอและนำมาปรับปรุงกับเมนูอาหารใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอันนี้สำคัญมากเลยค่ะเราจะคงเดิมไม่ได้
อืม ถ้าเดินเข้าร้าน Blue Elephant สาขาใดๆก็ตามเมนูเดียวกันรสชาติจะเหมือนกันไหมฮะ
เหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วน่าจะเหมือนกันทุกสาขาเพราะในเมื่อเขาใช้วัตถุดิบของเราที่ส่งไปให้เองค่ะ
อืมแล้วมันจะต้องเป็น hi light ของร้านถ้าเข้าไปแล้วนี่พลาดไม่ได้ต้องสั่งทานคืออะไรบ้างไหมฮะ
จริงๆแล้วที่ hi light ของ Blue นั่นคือแกงมัสมั่นนะคะ
โอ
มัสมั่น้แกะ
ครับ
อันนี้ดังมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่องแกงมัสมั่นเนี่ย ฉันได้สูตรมาจากแม่
โอ้นี่คือจำสูตรมาจากคุณแม่แล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้สูตรนั้นอยู่
ใช่ฉันอยู่ฉันทำเครื่องแกงส่งออกด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆแม่ฉันเนี่ยมือหนึ่งมัสมั่นเลย
โอ้ครับ แล้ว ต้องใช้เนื้อที่เป็นแกะด้วยเหรอครับหรือว่าต้องเราใช้เนื้อที่เป็นท้องถิ่น
จริงๆจริงๆ จริงๆถ้าอร่อยสุดคือเนื้อธรรมดาเราเนี่ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าต่างชาติเนี่ยแกะคือเป็น product ที่ luxury ขึ้นเป็นวัตถุดิบที่ luxury ดูดีค่ะ
อ๋อดูดี ดูดีดูมีราคาหน่อย
ใช่ทำเพิ่มราคาให้อาหารแล้วคนบางทีคนทานเนื้อที่กรุงเทพคนทานเนื้อก็น้อยลงค่ะ
ใช่ครับใช่อืมเอ๊ะโดยส่วนตัวคุณนูรอเป็นมุสลิมอันนี้มีผลต่อการทำเมนูอาหารหมูไหมครับอันนี้ต้องเรียนถามตรง
อ๋อไม่มีหรอกค่ะเพราะที่ฉันเนี่ยทำสูตรอื่นก่อนสูตรนู้นนี้จริงๆอาหาร Blue Elephant เนี่ย แทบจะไม่มี เมนูหมูเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว
ๆอ๋อครับ
ชาวต่างชาติเขาชาวมุสลิมมาทานเยอะเนื้อเราก็เป็นเนื้อฮาลาล
อ๋อ
ไก่ก็ไก่ฮาลาลนะคะ
โอ้ครับครับ
เครื่องแกงของบลูก็ได้สแตมฮาลาลเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเราทางตาฮาลาลนี่ช่วยเราเยอะเราก็พยายาม ไม่มีอะไรที่อย่าง cooking class นี่ไม่มีหมูเลยค่ะ
อ๋อที่สกูลนี่ไม่มีหมูเลยเสีย
ไม่มีหมูเลย
การเรียนการสอน
ค่ะไม่ได้เพราะว่าเราชาวที่ชาวต่างชาติที่มาเรียนนี่ก็เป็น ชาวสิงคโปร์ชาวมาเลชาวอินโด
อืมครับ
มีหลายชาติค่ะ
ครับเขา ในต่างประเทศเองเขาก็ไม่ค่อยนิยมบริโภคหมูอยู่แล้วอะใช่ไหม
ไม่นิยมค่ะไม่ค่อยไม่นิยมไม่ทานอาหารแล้วเราเป็นซีฟู้ดเยอะค่ะ
อืมเป็นอาหารทะเลซะส่วนใหญ่
ปลาอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ อืมเอ๊ะถ้าผมสั่งแค่มัสมั่นอย่างเดียวคงไม่พอนะฮะมันจะมีอะไรเพิ่มบนโต๊ะอาหารผมไหมครับถ้าจะเข้า
โอ้พอค่ะเพราะจริงๆฉันสอนน้องๆถ้าคุณมาทานร้านที่ Blue Elephant เนี่ย600 บาทคุณทานอาหารเท่ากับทานมื้อ luxury เลยค่ะเพราะที่ Blue Elephant เนี่ยพยายามให้ลูกค้าซึ่ง มี พูดถึงอยากมา Blue Elephant แล้วบอกว่าแพงฉันก็พยายามทำให้ร้านดิฉันเป็นร้านกลางวันเซ็ตร้านที่ฉันเนี่ยถูกมากพยายามไม่อยากให้คนไทยเข้ามาเยอะๆ
ผมก็จะเรียนถามว่าราคามันต้องสูงด้วยไหมคนหลายคนบอกว่า Blue Elephant นะไม่กล้าเข้าฮะกลัวแพง
โอ้ยไม่แพงค่ะไม่แพงมาเลยค่ะมาเลยเพราะดิฉันอยากให้คนไทยมาเยอะยิ่งคนไทยของปัจจุบันนี้คนไทยมาทาน 25% ที่ Blue Elephant 75% เป็นชาวต่างชาติจริงๆ
อืม
Blue ก็ไม่ได้แพงนะคะเพราะจริงๆแล้วคนคิดเองเห็นมันดูบ้านหรูบ้านใหญ่โต
<laughs> ใช่ใช่ เห็นบอกค่าใช้จ่ายสูงนะบ้านหลังนี้
ค่ะมันเป็นคือการดูแลรักษา
<laughs> ครับ
ต้องดูแลให้ดีค่ะเพราะเป็นบ้านโบราณ
อืมครับเอ๊ะคุณนูรอ มองเรื่องของการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC ในประเทศภูมิภาค Southeast Asia ยังไงบ้างครับมันจะมีการแข่งขันมากขึ้นไหมการที่ร้านอาหารไทยจะเข้าไปโตในประเทศเพื่อนบ้านเป็นไปได้ไหม
ฉันว่าน่าจะ ง่ายขึ้นนะคะในเมื่อคิดว่าเป็นกฎระเบียบต่างๆที่เคยยุ่งยากในการตั้งร้านอาหารในประเทศนั้นๆจะถ้าก็จะมีน้อยขึ้น
อืมครับ
ดิฉันว่าดีก็จะดีขึ้นกับการที่เราจะลงทุนในต่างประเทศ
เราจะได้เปรียบไหมฮะหรือเราจะเสียเปรียบชาวต่างชาติจะเข้ามา
เราไม่น่าจะเสียเปรียบเพราะว่าชาวต่างชาติจริงๆแล้วชอบอาหารไทยอาจจะทำให้คนไทยนี่มีโอกาส ไปโตในต่างประเทศได้มากขึ้นในเมื่อเราเป็นเอเชียนขึ้นใช่ไหมคะเราก็จะมีการกฎระเบียบต่างๆจะมีน้อยลงมันจะไม่ยาก
อืม ครับ อืม ในเอเชียนี่
สำหรับคนไทย
Blue Elephant มีกี่สาขาฮะในเอเชีย
จริงๆ ไม่มีที่จาการ์ตาที่เดียวค่ะที่อินโด
ทำไมถึงได้เปิดน้อยจังอันนี้ถามตรง
ค่ะเราอยากเปิดแต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังหาโอกาสอยู่เมื่อเราสาขาล่าสุดคือสาขาที่ภูเก็ตเราเพิ่งเปิดมาเราก็พยายามไปค่อยๆไปค่ะไปแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอะค่ะ
ๆครับ อืม อืมใช่ใช่
เราต้องดูแลสาขาที่เรามีอยู่ให้ดีทั้ง product ทั้งสาขา
ครับ
ถ้ามีใครมาติดต่อเราให้ทำที่ เมืองจีนหรือญี่ปุ่น หรือที่ไหนเราก็อยากจะไปค่ะ
อืมมีสาขาไหนที่เป็นการร่วมทุนของเจ้าของธุรกิจท้องถิ่นไหมครับหรือเป็นของเราหมดเลย
อ๋อมีค่ะที่จาการ์ตานี่เป็นแฟรนไชส์เราขายแฟรนไชส์ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
ค่ะเราไม่ได้เปิดเพราะรู้เราขายแฟรนไชส์ด้วย
โอ้โหแน่นอนเพราะว่าแบรนด์ Blue Elephant ใครๆก็อยากจะมาร่วมธุรกิจด้วยอยู่แล้วนะครับหลังจากนี้คิดว่าอนาคตจะวางแผนให้
ค่ะ
Blue Elephant นั้นเป็นธุรกิจอาหารครบวงจรยังไงบ้างไหมครับ
จริงๆ Blue Elephant ที่นอกจาก Blue ตัวเองตัวแม่แล้วยังมีตัวที่เป็น Brasserie เป็นอาหารไทย modern นะคะ
ครับ
เรียก contemporary เราเปิดมา3 ปีแล้วที่สนามบินสมุยเป็นอาหารไทยที่ modern Thai cuisine เพราะนั้นอันนี้เรามันก็เป็นอาหารไทยที่เป็นแตกลายใหม่ทำให้คน ต่างชาติเนี่ยทานง่ายขึ้นค่ะ
อ๋อฮะ
มาจากร้านอาหารที่ luxury แล้ว
อ๋ออันนี้ใช้ชื่อว่าร้านอะไรฮะ
ไทย Brasserie ค่ะ
อืม
เราเปิดที่สนามบินสมุยแล้วอีกอย่างถ้า Blue Elephant เจอ ทำต่อไปคืออยากทำสวนผักปลอดสารพิษของตัวเอง
โอ้โหนี่จะทำสวนผักเลยเหรอฮะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันนี้คนนี้ <laughs> เราจะได้ควบคุมคุณภาพผักให้ได้ดีมากขึ้นมาตรฐานผัก
อืม ก็เรียกว่าถ้ามีวัตถุดิบที่เราปลูกเองนี่จะง่ายเลยใช่ไหมฮะ
น่าจะง่ายขึ้นค่ะ
อืมครับเอ๊ะที่โรงเรียนนี่เป็นยังไงบ้างครับคึกคักไหมครับนักเรียนเรียนเยอะไหมฮะ
เฉลี่ยวันหนึ่งนะคะ20ท่านต่อหนึ่งวันเราสอนหลายแบบคือสอนprivate
โอ้ก็
class ซึ่งจะคุณถ้าคุณอยากเปิดร้านอาหารแล้วก็สอนเชฟด้วยค่ะ
ครับ อืม
ก็มีเชฟมาเรียนมากมายที่ไปเปิดร้านอาหารเพื่อได้ทำยังไงให้ได้สูตรโดยเราก็ไม่ห่วงเราทำยังไงเราก็สอนเขาจะแบบนั้นค่ะ
อ๋อเรียกว่าทุกคนอยากจะได้เคล็ดลับก็ไปเรียนได้เลยที่โรงเรียนโรงเรียนก็ตั้งอยู่ที่ร้านอาหารที่
ไป
TCC ใช่ไหมฮะ
ชั้น3ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับ ท้ายที่สุดนี้อยากจะให้คุณนูรอฝากข้อคิดดีๆสำหรับคนที่อาจจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นแม่ครัวพ่อครัวขายอาหารตามตลาดนัดหรือว่าตามร้านอาหารธรรมดาจะก้าวไปสู่ระดับ
แล้วก็ที่ภูเก็ต
international แบบ Blue Elephant นี่จะต้องทำยังไงบ้างครับ
คุณก็ต้องศึกษาร้านอาหารไทยให้มากขึ้นเพราะดิฉันตัวดิฉันเอง ยังไม่คิดว่าเก่งนะคะยังศึกษาไม่จบคือยังเรียนจากอาจารย์คนนู้นคนนี้เรียนจากอาจารย์ศรีสมรบ้างเพราะฉะนั้นคุณต้องอย่าท้อถอยคุณต้องเรียนรู้ไม่ใช่เพราะที่สุดชาวบ้านคุณต้องเรียนอาหารชาววังเรียนอาหารไทยที่หลาย
ครับ อืม
อาหารไทยเรามีหลายแบบมีทั้งอาหารไทยคลาสสิกอาหารอีสานอาหารเหนืออาหารใต้เพราะฉะนั้นคุณอย่าได้ท้อถอยเรียนเรื่อยๆแล้วก็คุณอาจจะมีโอกาสเปิดร้านของคุณเองแล้วก็ทำให้ดีคอนเซ็ปต์คุณต้องสร้างมาก่อนสร้างให้ดี
อืม อืมครับเพราะว่าตอนที่เริ่มต้นทำนั้นคือย้อนหลังไป30กว่าปีที่แล้วและปัจจุบันนี้มี11สาขาใช่ไหมครับทั่วโลก
ค่ะเพราะทั้งจริงๆดิฉันมีสาขาไม่ได้ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อคือสาขาอื่นที่เป็นไทยเบเกอรี่ที่สมุย
อ๋อครับ
แล้วฉันมีร้านอาหารอินเดียน
มีร้านอาหารอินเดียด้วยเหรอฮะ
ค่ะที่บรัสเซลส์ที่ลอนดอน
โอ้โห ไม่เหนื่อยเลยครับนี่ทำเยอะมากเลยตอนนี้
ทำคือบอกว่าทำด้วยใจไม่ใช่ไม่เหนื่อยค่ะทำไปสนุกไป
โอ้โหด้วยความรักจริงๆนะครับวันนี้รบกวนเวลาแค่นี้ก่อนนะครับคุณนูรอมีธุระต้องทำต่อนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงก็ให้สามีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ